ปิยเวชวิตามินซีเลมอน เปรี้ยวซ่า สดชื่น ได้ประโยชน์เต็มๆ ดื่มทุกวันมั่นใจ
อยากออกรถใหม่รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวยว่ะนะมาดูด้านหน้าเขาดีกว่าท่านผู้ชม นี่ครับออกมาเป็นแบบนี้เลยเห็นด้านหน้านึกว่าสี่ล้อเนาะแต่จริงๆเป็นสามล้อ นะครับโอ้ยนี่แบรนด์ YAMAHA ชัดเจนอยู่นี่ดู ลิ้นเลิศด้านหน้าสวยช็อคอัพช็อคอัพหน้านี่เป็นแบบล้อเปิดด้วยนะเทคโนโลยีแบบนี้น่าขับสนุกมากๆในทรงแบบนี้เลี้ยวสามล้อมันน่าจะมุมมันน่าจะแคบๆเข้าโค้งน่าจะคมๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับในความเป็น YAMAHA ว่ามีอะไรบ้างแต่นี่นี่นี่มาตรงนี้ยังไม่เข้าไปยังไม่เข้าไปมาด้าน ข้างเขาก่อนเครื่องเสียงท่านผู้ชมเครื่องเสียงของ YAMAHA ในครั้งนี้นะฮะ YAMAHA ได้นำ แบรนด์ของเขาทั้งหมดนะสินค้าของเขาทั้งหมดมาโชว์มีมอเตอร์ไซค์นะครับมีเครื่องเสียง เนาะมีกลองเกลิงอะไรโชว์อยู่เต็มเลยนะ Make Wave นี่เป็นไง โหมาทำเป็นมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะลำโพงนะตัวนี้เป็นลำโพง นะครับมาไปดูกันข้างในดีกว่าครับ ภายในบูธ YAMAHA นะครับจะมีรถต้นแบบโชว์อยู่ไม่น้อยทีเดียว นะครับมาไล่เรียงกันมาโหดูข้างบนนี้ดิสวยนะ โอ้โห งามๆเยอะเลย นะครับ โอ้เจ๋งดี นะครับนี่ดูดิ โอ้นี่มาเป็นมอเตอร์ครอสเลยนะครับ โอ้โห เจ๋งๆ นะแต่มาดูตัวนี้นี่ นะครับนี่คือ นี่คือ YAMAHA อี เอฟ วี นะครับดูโอ้โห Electric Electric Fun Vehicle อ่า อี เอฟ วี นะครับเป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุกของเขานะเขาบอกเป็นมินิไบค์นะครับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กสำหรับกิจกรรมในครอบครัวไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เฮ้ยขับกันเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้เลยเหรอพร้อมติดตั้งเทคโนโลยี Active Sound Control นะครับช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยเพลิดเพลินแบบเดียวกับรถที่ใช้น้ำมันแปลว่ามีเสียงเครื่องยนต์สังเคราะห์มาให้นะครับโดยการสร้างเสียงขับเคลื่อนของเครื่องยนต์เมื่อสตาร์ทหรือดับเครื่องไอ้ยะ โอ้โหเฮ้ยห้าวหาญห้าวหาญเว้ยเฮ้ย และนี่คืออะไรล่ะ ที เอ็ม ดับเบิลยู นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสามล้อเหมือนกันท่านผู้ชมนี่เป็นสามล้อนะนึกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แต่นี่เป็นสามล้อเหมือนกันเออสวยเว้ยสวยเว้ย นะครับเอออันนี้ไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ที เอ็ม ดับเบิลยู นี่ไม่มีข้อมูลเลย นะโอเค แต่สวยอะดูเดี๋ยวมันเป็น adventure มากนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นรถ เจอรถ buggy ด้วยเป็นพลังงานไฮโดรเจนนะครับรถ buggy ตัวนี้ นะ เออเนาะมันมีอะไรให้ ให้เราดูเยอะดีนี่เป็นรถ buggy ใช้พลังงานไฮโดรเจนนะครับ นี่ดูนะ paddle shift ด้วยอ่ะ เกียร์ paddle shift ด้วยนะเบาะเป็นแบบสปอร์ตนี่มีกันด้านข้างนี้ด้วย โอ้ยจริงน่ามีสักคันนะ ไม่ต้องเป็นเครื่องไฮโดรเจนก็ได้นะเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาแต่ทรงแบบนี้มันหล่อดีนะ วิ่งในไร่ในสวนโอ้โหมันดูด้านหลังนี่เขาบอกเลยเป็น เอช ทู เป็นพลังงานไฮโดรเจนนะครับ เจ๋งมากนะ อีกคันหนึ่งเป็น mountain bike นะครับท่านผู้ชมจักรยาน mountain bike นะดูโช้คอัพตรงที่นั่งโอ้โหอันเบ้อเร่อเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นจักรยาน mountain bike ไฟฟ้านะครับที่พัฒนาขึ้นมาจากแนวคิด Yamaha Motor Off-Road ดี เอ็น เอ นะครับอันนี้เสริมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแยกส่วนนะครับร่วมกับระบบบังคับเลี้ยวไฟฟ้านะโหมีระบบ อี พี เอส ด้วยว่ะเฮ้ย มาไงวะเนี่ยโอ้โห เลี้ยวไฟฟ้ามันจะแม่นมันจะไวแค่ไหนวะ โอ้ย ขี่จักรยานธรรมดายังล้มเลยนะมาขี่อย่างนี้ตายกูนี่นี่นี่เป็นเสือหมอบด้วยแบบนี้เป็นเสือหมอบ เจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยเออเออเออแล้วตัวนี้คืออะไรนะครับ เอช วาย เอส อี อันนี้เป็นสกูตเตอร์ไฮโดรเจน นะครับโอ้โหดูถังไฮโดรเจน ย่าแฟนนั่งไหนวะเนี่ย เออไฮโดรเจนอยู่ตรงนี้แล้วแฟนนั่งไหนวะเฮ้ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ได้เนี่ย นะครับเออแฟนนั่งไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่นะกรองเกลิงของเขาอยู่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูรถต้นแบบตรงนู้นกันอีกนะครับเขามีอีกหลายตัวนะในความเป็นรถต้นแบบของ YAMAHA นะครับ จะไปหานี่สกูตเตอร์ไฟฟ้า e-Love นะครับอยู่ไหน อี เอฟ วี เราเห็นแล้ว e-Love สกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่ไหน ยังไม่เห็นเลยอ่ะในนี้ไม่เจอนะครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สปอร์ต นะนี่นี่จะเป็น มอเตอร์สปอร์ตอยู่เอ้ยไม่เจอไม่เจอ นะครับ เอ็กซ์ เอส อาร์ โหนี่จะเป็นมอเตอร์สปอร์ตหมดเลยครับท่านผู้ชม เท่นะเท่ดี นะจะมีอีกหลายคันที่เราหาอยู่เนาะอ๋ออยู่ด้านบนนู่นสกูตเตอร์นู่นเจอแล้วเจอแล้ว นู่นครับนู่นครับ นู่น e-Love อยู่นู่นอยู่นู่นโหเดินวนไปวนมาเลยกู นะครับ นู่นตัวนู้น ตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็กตัวนู้นนะครับตัวนั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนามอเตอร์บอทใช้ระบบ Advanced Motorcycle Stabilizer นะครับสามารถทรงตัวได้ด้วยตัวเอง ในความเร็วต่ำนะครับ นี่นี่นี่ตัวมอเตอร์นี่นี่นี่ตัว e-loop ตัวนี้ ตัวบนนี้ตัวบนนี้แม่เราก็หาอยู่ตั้งนาน นะครับ นี่นะครับสามารถที่จะทรงตัวได้ ในความเร็วต่ำอ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับ เจ๋งดีว่ะนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เจ๋งว่ะแต่มันไม่ได้บอกอะไรเรามากมายเนาะเออแต่แปลกนะมันไม่บอกว่าอะไรเป็นอะไร โอ้ เอาเอาและที่อยู่ด้านข้างนี่ก็คือรถต้นแบบของ YAMAHA ทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า YAMAHA เนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาเลยนะเขายังเป็นรถสองล้อที่ถือว่ามีการพัฒนาที่เยอะมากๆและวันนี้เราเห็นการพัฒนาของเขาที่เยอะมากนะ โอ้โคตรเจ๋งเลยแต่น่าเสียดายในเรื่องของการ present นะป้ายเป้ยเขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ทำให้เราไม่รู้ว่าบนเวทีเนี่ยเป็นอะไรบ้างแต่เท่าที่เราเห็นเรารู้ได้ว่าเทคโนโลยีเขาเดินหน้าไม่หยุดนิ่งจริงๆครับ